โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมารู้วิธีการใช้ double lanyard นะครับ หรือว่าสายช่วยชีวิตนะฮะยับยั้งการตกนะฮะ นี่เป็นแบบเส้นคู่นะเป็น double นะครับ แล้วก็มีตัว shock absorber ตัวดูดซับแรงกระแทกนะครับเนาะวิธีการใช้งานในการปีนขึ้นโครงสร้างนะครับจับบริเวณ D-ring นะครับ ด้านหลังนะครับเนาะ เป็นจุดยับยั้งนะครับการตก แล้วก็เอา double lanyard มาแล้วก็สับตะขอปีนขึ้นได้เลยนะครับ สังเกตว่าตัว shock absorber จะอยู่ เหนือระดับไหล่เรานะครับ แล้วก็ปีนขึ้นได้เลยครับ สับซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายแล้วแต่เรานะครับเนาะ ถ้าเราจะปีนลงก็สับลงเรื่อยๆนะครับ โดยการที่ยังคงจับนะครับ แล้วก็สับบิด ใช้งานไม่ยากเลยนะครับเนาะประมาณนี้ครับการใช้งาน double lanyard